แหกทุกกฎ ฉีกทุกตำรา มันนาทุกสถานการณ์ เคลมจนติดเป็นสันดาน สร้างชาติด้วยการคำกำแพง คงน่าจะเป็นคำขวัญที่เหมาะกับประเทศกัมพูชาในเวลานี้ เมื่ออยากได้อะไรก็เพียงแค่แปะรูปธงชาติ แล้วอ้างว่ามีในกำแพง ก็กลายเป็นขแมร์ original ทันที เมื่อคนอื่นทักท้วงก็หาว่าอิจฉา หาว่าโจร แม้มันน่าจะลากมาตบกลางสี่แยกสักที เพื่อจะเรียกสติคืนได้ เคลมประเทศเพื่อนบ้านไทย ลาวพม่ายังพอเข้าใจ แต่นี่มันเล่นข้ามน้ำข้ามทะเลเป็นพันกิโล ไปเคลมขนมกุยช่ายของประเทศจีน ว่าเป็นอาหารดั้งเดิมของเขมร ไอ้ยะ เมื่อสมาชิกเพจ Amazing World Cultural Hub ได้บอกอย่างภาคภูมิใจว่าขนมกุยช่าย หรือเค้กกุยช่ายนี้ เป็นอาหารดั้งเดิมของเขมรแต่โบราณมาหลายร้อยปี ซึ่งเพจเพจนี้มีแอดมินเป็นคนกัมพูชาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเคลม เคลม เคลม แล้วก็เคลมวัฒนธรรมเพื่อนบ้าน หากมีใครทักท้วงหรือนำข้อมูลมาหักล้างได้ ก็จะลบคอมเมนต์นั้น หรือปิดไม่ให้คอมเมนต์ต่อเลยก็มี แล้วก็รอให้สมาชิกเพจคนเขมรมาเห็นโพสต์ การทำอย่างนี้ก็เพื่อป้อนข้อมูลล้างสมองให้คนในชาติ โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้สี่รู้แปด ให้เข้าใจว่าทุกๆอย่างที่โพสต์มานี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอาหารศิลปะวัฒนธรรมโบราณสถาน ทั้งหมดนี้มีแหล่งกำเนิดมาจากกัมพูชาทั้งสิ้น เล่นอย่างนี้อินเดียถึงกับง้างหมัดรอ หากมีคนไทยนำสิ่งที่เป็นของไทยไปโพสต์ เขาก็จะบอกว่าขอบคุณที่รักวัฒนธรรมเขมร หากินง่ายเนาะ แต่ถ้ากัมพูชาอยากจะครอบครองขนมกุยช่ายอย่างภาคภูมิใจจริงๆ แอดแนะนำให้ยกกัมพูชาไปเป็นมณฑลหนึ่งของจีนไปเลย ถึงเวลานั้นจะบอกว่าเล่าปี่กวนอู เตียวหุยเป็นคนเขมรก็คงไม่มีใครว่าอะไร ต่อไปเราจะไปฟังความเห็นที่น่าสนใจของสมาชิกเพจกันนะครับ ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่ว่าขนมกุยช่ายนี้เป็นของกัมพูชามาหลายร้อยปีแล้ว แต่ก่อนจะฟังความคิดเห็นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เสียงในการบรรยายคลิปนี้เป็นเสียงสังเคราะห์จากระบบ เอ ไอ อาจจะมีบางคำที่ออกเสียงเพี้ยนไม่ชัดเจน และแอดมีช่องนี้เพียงช่องเดียว ไม่ใช่คนต่างด้าวเด้อ เริ่มที่ความเห็นแรกนะครับ บอกว่าของจีนเว้ยให้เกียรติเจ้าหนี้รายใหญ่หน่อยสิ จะเคลมทุกอย่างบนโลกไม่ได้เว้ยเหม็น ความเห็นต่อมาแน่ใจนะว่าเป็นอาหารเขมรพื้นบ้านตั้งแต่หลายร้อยปี มีอาหารชื่อเดียวกันในประเทศไทยด้วย อย่างไรก็ตามทุกคนทั้งในประเทศไทยและในโลก ยกเว้นในกัมพูชา รู้ดีว่าขนมกุยช่ายมีต้นกำเนิดจากจีน คุณไม่สามารถมองว่าอาหารทุกอย่างที่คุณกินในกัมพูชาเป็นอาหารเขมรดั้งเดิมได้ อาหารทุกอย่างมีประวัติศาสตร์ของมันเอง และเราจะสามารถติดตามกลับไปยังต้นกำเนิดของมันได้เสมอ ถ้าคุณเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณจริงๆ ก็จะไม่มีใครเชื่อคุณอีกต่อไป จากนั้นทำการศึกษาให้ดีก่อนที่คุณจะอ้างสิ่งต่างๆ ว่าเขมรเป็นต้นกำเนิด ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่า Don't lie to me นี่คืออาหารเขมร คนไทยตอบกลับว่า Don't lie to me เท่ากับอย่าพูดความจริง เพราะฉันรับไม่ได้ ความเห็นต่อมาบอกว่ายังไม่จบ Don't Thai to me อีกนะ เหนื่อยไหมเพราะยังไงคนไทยก็ไม่โกรธ ขออธิบายคำว่า Don't Thai to me หรืออย่ามาไทยกับฉันสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับคำนี้เป็นคำแสลงที่ดูถูกเหยียดหยามคนไทย ที่ชาวเอเชียชอบพูดกันนะครับ โดยมีที่มาจากการกระทำของนักการเมืองของไทย ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเปิด Google ดูเองนะครับ ความคิดเห็นต่อมากัมพูชาบอกว่าเขมรกับจีนมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่สมัยเฉียนหลง เขมรเลยมีอาหารแบบนี้มานานแล้ว ในทางกลับกันไม่ได้บอกว่าเขมรสร้าง ไม่ใช่ original จากเขมร ความเห็นต่อมาคนไทยบอกว่า แล้วซอสพริกนี่คิดเองเปล่า ความเห็นต่อมาบอกว่าไม่รู้วิธีทำน้ำจิ้มสิท่า ความเห็นต่อมาคนกัมพูชามาแหกหน้าเพื่อน โดยเขาบอกว่า ฉันมาจากกัมพูชาเค้กนี้ไม่ใช่อาหารเขมรโบราณ นี่และอาหารจีน ความเห็นต่อมาไว้แหกกันเองในลัทธิเคลมกันเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมานี่มันกุยช่ายขนมของจีนชัดๆ ระวังนะเคลมมั่วๆ เดี๋ยวจีนเขาจะไม่รักแล้ว จะไม่ช่วยเขมร ความเห็นต่อมากัมพูชาบอกว่า ไทยก็ไม่ควรบอกว่าทวารวดีคือไทย มันคือมอญต่างหาก คุณจะทำให้คนคิดว่าคุณโกหกโลกนี้ ความเห็นต่อมาเขมรมั่วอีกแล้ว กุ้ยช่ายเป็นขนมของชาวจีนแต้จิ๋วที่เรียกว่า กุ้ยช่าย ใช้แป้งข้าวผสมกัน และใส่ทำจากกุ้ยช่ายเท่านั้น พวกเขมรเพิ่งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อาหารเขมรที่คุณพูดไว้ คุณคิดว่าคนอื่นไม่รู้เหรอ ความเห็นต่อมาขนมกุ้ยช่าย อาหารเขมรแบบดั้งเดิมหลายร้อยปี ไม่ใช่อาหารไทยโบราณหลายร้อยปี ความเห็นต่อมาเขมรน่าจะหน้ามืด เห็นอะไรเป็นเคลม ความเห็นต่อมาบอกว่าอาหารทุกอย่างที่มีลักษณะกลมๆ มันเรียกเค้กทั้งหมด ความเห็นต่อมาเห็นคนไทยกินกันเยอะ เลยจะเอาอย่างไทย แต่ไม่คิดว่าเป็นอาหารจีน ความเห็นต่อมานักจริงพวกวัวนี่ เดี๋ยวพวกเองก็โดนจีนเพิ่มดอกเบี้ยหนี้หรอก ชาตินี้จะใช้หนี้จีนหมดไหม ขายที่ยอมให้ตั้งฐานทัพเรืออีกสิบฐานจะพอไหม ความเห็นต่อมาของเขมรโบราณนะครับ เพราะตอนนี้เขมรกับจีนเหมือนกันแยกไม่ออก ประมาณมณฑลหนึ่งของจีนไปแล้ว ความเห็นต่อมาดูพวกเหม็นตีกันเองสนุกดีอะ ความเห็นต่อมาบอกว่า เริ่มหยิกแขนกันแล้วสิเขมร ความคิดเห็นต่อมาต้มกันไปมา ยังดีที่ยังมีคนมีสติบ้าง ความคิดเห็นต่อมาการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความละอายแก่ใจยิ่งสำคัญกว่า แต่เขาคงไม่มีทั้งสองอย่าง ความคิดเห็นต่อมาที่ของจีนห้ามกันเอง พอเคลมของไทยไม่เห็นจะห้ามกันบ้าง แสดงว่าจะเอาใช่ไหม ความคิดเห็นต่อมาหน้าด้านมาจะเคลมไปทุกอย่างสันดานเสียจริง ๆ ไร้อารยธรรม ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีประวัติศาสตร์ทั้งนั้น ความเห็นต่อมาเค้กกุยช่ายโอ้เธอหาเกินแดกกับน้ำส้มสายชูอีก แนวยักษ์ฉีกว่างั้น ความเห็นต่อมาบอกว่านางเสรอเจ้าเดิมนางนี่โชว์ไม่ฉลาดตลอดและแป้งหนาปั้นหยาบหยาบวัฒนธรรมการกินติดลบ แต่อ้างร้อยปี ความเห็นต่อมาควรอวยยศให้เขมรนางนั้น ไม่แปลกใจที่โดนล้างเผ่าพันธุ์เพราะมันโง่เสลอ ความเห็นต่อมา อาหารดั้งเดิมของเขมรคิดไม่ออกจริงว่า นอกจากพวกบึ้งทอด งูน้ำทอด มันจะมีอะไรอีก นอกนั้นก็เอาอาหารไทยมาทำแล้วบอกอาหารเขมร อาหารในวังเขมรกินอะไรบ้าง อยากรู้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมาเคลมมันทุกอย่าง ขนาดชานมไต้หวันยังเคลม เคลมซูชิ เคลมมัสมั่น เคลมแกงกะหรี่ เคลมแกงเขียวหวาน เคลมต้มยำ เคลมห่อหมก เคลมกิมจิ เคลมยันเฟากรา ความเห็นต่อมาทุกอย่างที่มีขายในเขมร มันคือของเขมร พวกเขมรมันคิดแบบนี้ ความเห็นต่อมาเขมรจะเคลมอาหารจีน เขมรอีกทีมรีบเสนอหน้ามาค้านว่าของจีนเลยนะมึง พอคราวอาหารไทย รวมหัวกันเคลม ครูบอกเลย อาหารเขมร พวกมึงทำแล้วแดกกันเองเถอะหน้าตาอาหารเหมือนใช้ตีนทำ รสชาตินี่โยนให้หมาแดก หมายังมองหางตา ความคิดเห็นต่อมาปั้นขนมกุ้ยช่ายได้อุบาทมาก แถมมาใช้น้ำจิ้มแบบนี้อีก ความเห็นต่อมาขนาดชื่ออาหาร มึงยังไม่มีปัญญาตั้งชื่ออนาถแท้ ความเห็นต่อมาทีแรกนึกว่าเขมรแค่แกล้งโง่นะ สรุปโง่จริงซะงั้น ความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ มีการบอก Don't tie to me เสียด้วย จะไปเขมรที่ไหนก็ไปเถอะ นี่ก็เป็นความเห็นบางส่วนที่นำมาให้ชมนะครับ ทุกท่านมีความเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ